สบายดีพี่น้อง มื้อนี้คำหล้าจะมารีวิว ร้าน7-Eleven แห่งเดียวแห่งแรกแล้วก็แห่งทำอิฐอยู่ที่หลวงพระบางเด้อพี่น้องว่าจะมีหยังแด่เราไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะเซเว่นก็จะตั้งอยู่ที่บ้าน ตั้งอยู่บ้านโพซี่เด้อพี่น้องซ้ายช่วยกับตลาดโพซี่เนาะ ถ้าว่าเรามาทางตลาดโพซี่ก็จะอยู่ที่ฟากซ้ายเนาะถ้าว่าทางมาทางบ้านพระบาทก็จะอยู่ที่ ฟากเบื้องขวาเนาะพี่น้องไปคำลาสิพาไปเบิ่งว่าเพิ่นจะขายหยังแด่7-Eleven เนาะอยู่ที่หลวงพระบางพี่น้องเอ้ย เป็นแห่งเดียวแห่งแรกแห่งทำอิฐพี่น้องเอ้ย จะเป็นที่หนึ่งในหลวงพระบางเลยก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะโอ้ยคำลาก็เป็นครั้งแรกที่ได้มา เที่ยวมาชมได้พี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าเข้าไปในสิมีหยังแด่เนาะก็บ่เคยมีจักเทื่อบ่ได้เข้าจักเทื่อพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันเนาะว่าสิเป็นจั่งใด อ๋อเข้ามานี่ก็จะเป็นเคาน์เตอร์สบายดี
กาแฟสันในเด้อเจ้าช่วงนี้มีโปรโมชั่นมื้อสุดท้ายเด้อเจ้าจากจอก30แล้วจอก27,000กีบ
อ๋อไหนเพิ่นก็มีกาแฟบริการเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมาหอมๆก็สั่งได้พี่น้องไปเอาไปเบิ่งนำกัน ว่าขายหยังแด่เนาะสิมีหยังแด่อ๋อ นี่ก็จะยังบ่ทันได้มีเครื่องเข้าเทื่อพี่น้องยังว่างอยู่เนาะ เพิ่นหาก็ตั้งใหม่เปิดใหม่เด้พี่น้องเอ้ยเครื่องก็จะบ่ยังบ่ทัน ครบเทื่อเพิ่นว่าน่ะเนาะ เข้าไป อันนี้มันยังลูก น้ำให้กินฟรีป่ะ อ๋อซื้อแม่นบ่อ๋อคำลา น่ะ อ๋อ19,000โอ้พี่น้องคำลาก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ บ่กล้าเอาล่ะพี่น้องเอ้ย เด้ แต่ว่าหมดแล้วว่าซั่นคนใช้บริการหลายโพดเนาะอันนี้ก็จะเป็นซองการขายน้ำเครื่องดื่มมาหยังนี่แหละพี่น้อง นี่ก็จะเป็นซองข้าวนมพี่น้องเอ้ย ซองข้าวนมข้าวต้ม เครื่องดื่มส่วนน้อยก็จะเป็นข้าวนมเครื่องขบเคี้ยวธรรมดานี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยก็เป็นแห่งแรกแห่งทำอิฐแห่งเดียวได้ที่อยู่ในหลวงพระบาง นี่ก็จะเป็นประเภทที่ว่า เมล็ดเนาะก็จะมีหลายอย่างพี่น้องเอ้ยถ้าเลือกซื้อเลือกได้เนาะ ก็จะบ่ทันได้กว้างขวางหยังหลายดอกพี่น้อง มรดกโล พี่น้อง ก็มีหลายอันที่เพิ่นนำมาขายมาจำหน่าย มาครั้งแรกบ่นี่ <laughs> อันนี้ก็มาเบิ่งครั้งแรกมารีวิวเบิ่งว่าสิมีหยังแด่เพิ่นขายเนาะ ยังบ่ทันมีหยังหลายเทื่อเนาะ เพราะว่าสถานที่ก็ค่อนข้างอยาก แคบเนาะ ต้องมันกว้างๆนี่ค่อยว่านะ บ่เป็นหยังเพิ่นว่าเพิ่นก็สิพัฒนาไปเรื่อยๆหั้นแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าก้าวแรกนี่อาจจะบ่สวยงามเนาะถ้าว่า เฮามาเปิดแล้วก็เอาประสบการณ์ก้าวต่อไปอาจจะคักกว่านี้นะพี่น้อง เพิ่นก็สิพัฒนาไปแต่ละขั้นตอนถ้าว่ากิจการเจริญรุ่งเรืองหรือว่าไปได้ถึกแล้วถึกมองถึก กลไกการตลาดหั้นน่ะเนาะพี่น้องเนาะก็จะพัฒนาไปเทื่อละอย่างเทื่อละอย่างก็จะมี3ซอง3ซอย ให้เลือก ให้เลาะให้ชม ผู้ใดเข้ามาอยากซื้อหยังก็ซื้อเด้อพี่น้องถ้าต้องการอยากซื้อหยังก็ซื้อได้ ถ้าว่าบ่ซื้อหยังก็เข้ามา ตากแอร์ <laughs> ได้พี่น้อง เพิ่นเขียนอยู่หั้นว่าต้องการรับพนักงานใหม่ว่าซั่นเด้พี่น้อง 7-Eleven แห่งเดียวแห่งทำอิฐแห่งแรกของหลวงพระบาง พี่น้อง คนก็จะอยากมาเบิ่งมาซื้อมาชมเด้เนาะว่าสิเป็นแนวใด 7-Eleven บ่เคยมีเด้เห็นแต่อยู่ต่างประเทศหรือว่าเห็นแต่อยู่นครหลวงเวียงจันทน์อยู่หลวงพระบางก็บ่ค่อยมี ถือว่าเป็นแหล่งทำอิฐเนาะพี่น้องเนาะเป็นแห่งทำอิฐที่เพิ่น เปิดก็เลยว่ามารีวิวให้พี่น้องได้เบิ่ง เพื่อนๆพี่ๆอาจจะยังบ่ทันรู้ว่าอยู่หลวงพระบางมี 7-Eleven แล้วบ่ก็เลยว่ามารีวิวก็มีหลายอย่างให้เลือกเลยพี่น้อง แต่คำลาก็สิบ่ได้ อันดอกมีแต่สิมารีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม <laughs> เป็นขายนมขนมนมเนยนั่นแหละเนาะพี่น้อง นี่ก็มีเครื่องบำรุงอาหารเสริมหยังต่างๆพี่น้องเอ้ย ก็คำลาบ่ได้เบิ่งดอกว่าแต่ว่าเพิ่นก็มี ติดราคาอยู่นี่เด้เนาะพี่น้องเนาะ ติดราคาพร้อมให้พวกเราเลือกซื้อเลือกชมเลือกใช้ได้เนาะพี่น้อง เบิ่งนำกันส่วนเครื่องดื่มอันนี้นะพี่น้อง ส่วนเครื่องดื่มส่วนข้าวหนม นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ เป็นผ้า เครื่องใช้ในครัวเรือนหรือว่าเครื่องใช้เครื่องสำอางเป็น เจียเป็นหยังนี่แหละพี่น้อง บางคำลาก็อยากได้อันนี้อยู่ อยากได้อันนี้เนาะ คำลาสิเอาอันหนึ่ง อย่างน้อยก็ได้เข้ามาหานเพิ่นแล้วก็สิเอาอันหนึ่งอุดหนุนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ยโทษที เด้พี่น้องสิเอาอันนี้เนาะ นี่ก็จะเป็นแชมพู ก็จะขายกะแล็ม ไอศกรีมพี่น้อง นี่ก็จะเป็นหมวดเครื่องสำอางพี่น้อง เครื่องสำอาง มักอันใดก็มาเลือกใช้ได้เด้อพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง ไป บัดนี้เราก็ไปจ่ายเงินเบิ่งว่าสิเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งนำกัน อันนี้ก็จะเป็นน้ำดื่ม เป็นเครื่องดื่มพี่น้อง นี่เพิ่นก็จะแช่เย็นไว้ให้พี่น้อง ถ้าเข้ามาฮ้อนๆก็มาคลายฮ้อนด้วยเครื่องดื่ม เพิ่นก็มีบริการไว้นี่ให้ครบสุดเด้อพี่น้องเอ้ย เนาะ นี่ก็จะเป็นแถวเครื่องดื่มพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็จะเป็นแถวน้ำเนาะ ผู้ใดอยากกินอยากซื้อก็ซื้อได้ เพิ่นมีราคาพร้อมว่าซั่น แต่เพิ่นก็ว่าขออภัยสินค้าบ่เพียงพอ น่าจะบ่มีเนาะพี่น้องเนาะ ขอบใจพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านทุกบ้านเด้อ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมคลิปรีวิว 7-Eleven อยู่ที่หลวงพระบาง นครหลวงพระบางพี่น้อง ไปบัดนี้คำหล้าสิไปจ่ายเงินเบิ่งว่า นี่เท่าใด เท่าใดกีบเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งนำกันว่าเท่าใด
แบบเรา
เอาน้อย
สบายดี
เท่าใดเนาะ 34 บาทพี่น้อง โอเค อันนี้ก็มีแต่สาวงามๆมาไว้บริการลูกค้าเด้อพี่น้อง เปิดດົນแล้วบ่
เปิดมื้อนี้เป็นมื้อที่ 5 เจ้า
โอ้ มื้อที่ 5 โอ้
ຂໍອະໄພໃນຄວາມບໍ່ສະດວກເດີເຈົ້າ ເພາະວ່າເຄື່ອງ
ໂອເຄ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ຫາກໍເລີ່ມໃໝ່ເนาะ ຂອบໃຈຫຼາຍໆເດີ ໂອເຄ thank you.
ບອກແມ່ໃຫຍ່ຢູ່
ຂອบໃຈ FC ทุกๆท่านเนาะ ที่ให้เกียรติติดตามรับชม เป็นจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คำหล้าเด้อพี่น้องเอ้ย เพื่อเป็นกำลังใจให้คำหล้าในการสร้างคลิปต่อไป โอ้ อันนี้ก็เป็นบ้านเดียว ไปหลังที่ว่าได้เครื่องที่ว่าตามใจมักแล้วก็สิกลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าไปทางนี้ก็จะแม่นตลาดโพธิ์ศรีเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ถ้ามาทางนั้นก็จะเป็นบ้านพระบาทเนาะ